เขาบอกว่าตอนนี้เป็ดคือเป็ดท่านประธานนะเพราะเป็ดนั่งอยู่เฉยๆ <laughs> ก็บอไปไหนก็วุ่นวายและรกทุกที่
หนูได้เก็บของขนาดนี้
<laughs> โอ้
คนที่โลก็ดูคุณพีทค่ะ
ไม่มีเลยนี่ไม่มีของพีทเลย
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนน้ำเป็ดอีกดูเพิ่งหันไปเห็นว่าเป็ดเอาอาหารไปลงไปในน้ำอะไรเต็มไปหมด
เป็ดชอบกินอาหารนิ่มๆไง เราเหมือนอยู่หออ่ะ
หนูไม่เคยอยู่หอค่ะ
เป็นเด็กหอ นี่ไงฟิลนี้เลย มาเขาช่วย เอาหมอนไปเก็บตรงนู้นงานยากเลย อ่ะ
เอาหมอนไว้ข้างล่างมันจะได้ปูแล้วมันพอดีกัน
เอาเหรออ่ะ
หนูวางไว้ดีแล้วพี่พีทเอาไปทำไม
ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึงด้วย
ไม่ต้องดึงแล้ว
<laughs> แม่บ้านบุ๋ม คอนโดบุ๋มครับคอนโดหนู <laughs> ยังไม่ได้ลาออกจากงานครับ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ฮะ หอบเลยเหรอ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆทำงานบ้านใครว่าสบายดูไว้นะคะพี่พีท จำไว้นะคะว่ามันเหนื่อย
ผมสุดยอดเลย ผมเรียกเงินเดือนมาเลย
500,000
<laughs> จำห้องนะเหรอ
น้อยนะคะเพราะรายได้หนูเยอะกว่านี้
โอ้ย น่ารักจัง
500,000ยังน้อยนะคะคุณพีทเพ
บุ๋มพับผ้า
ราะหนูหาได้เยอะกว่านี้เพราะฉะนั้นคุณพี่ถ้าคุณพี่จะให้เงินเดือนหนูเนี่ย คุณพี่ก็ต้องคูณไปว่าหนูก็ต้อง พอดีกับเงินเดือนหนู ที่หนูหาได้ ยากเลย
ระวังคอเสื้อค่ะ
พี่ไม่สนใจไง
ไม่พี่ถ่ายหลบมุมให้บุ๋มตลอดเลย มา เดี๋ยวพี่ซื้อเครื่องนวดคอให้บุ๋ม
หมดวันนี้ไป ฉันน่ะโดนเปอื้อซื่อ
<laughs> น่ารักจัง
โทษฐานดูแลดีอ่ะ แกมีความเห็นว่าไง แกสนับสนุนฉันด้วยนะ
หนูน่ารักจังเลย
โอ้ยหยุดน่ารักก่อน
ฮะ
หยุดน่ารักก่อน ตลกปะ
<laughs> ตลก
พักดื่มน้ำ นี่มันฝั่งเดียวเองพี่พี
ฮะ
เหลืออีกฝั่งหนึ่ง
ผมเป็นแม่อุ้ย ผมเป็นแม่สีเรือนมา
งั้นนี่เดี๋ยวค่อยรูดด้านนอก
อยู่คอนโดครับ แก้มบุ๋มทำงานบ้านจนผอมเลย คนมาดูหนูทำงานบ้าน 16K
เว้ยเย็นนี้เรามีขายของนะอย่าลืมดู
เย็นนี้มีขายของเล่นนะครับถ้าใครรอของเล่นนะมีตัวใหม่ๆด้วยแต่ว่าเดี๋ยวรออาบน้ำก่อนเพราะยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ชำเลยรักของแท้
จริงๆ แล้วถ้าเขาไม่รู้ก็ทำไม่ได้ออกไม่ได้อีกกลับมานอนที่นอนแบบเดิมอีก
จ่ายค่าแรงจ่ายค่าแรงเดี๋ยวจ่ายค่าแรงให้โอ้
มากพอหรือเปล่า
มากแบบบุ๋มยิ้มเลย
พี่พีผมหนูทำมาหนูต้องเริ่มทำผมใหม่
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะเขาเอ็นดูนี่ แม่บ้านโมโหแล้ว <laughs>
คือเมื่อกี้ทุกคนก็อยู่เป็นเพื่อนหนูทำผมเวลาพี่พีรวบทีเห็นไหมมันยุ่ง
โอ้ผิดไปแล้วเขาผิดไปแล้วนะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย แม่บ้านคนสวยค่ะแม่บ้านตัวน้อย
น้อยในตัวอย่างกับหมีควาย
<laughs>
ตัวอย่างกับยักษ์
วันนี้หยุดครับไปทำงานที่วันจันทร์
ตัวอย่างกับกะละมัง ฝุ่นมันยังเยอะอยู่เลยนะไม่ต้องผมอ่ะแต่หนูไม่ทำแล้วหนูเหนื่อย
ฮะเดี๋ยวเขาดูดฝุ่นให้
พอแค่นี้แหละ ไม่ต้องดูดแล้วค่ะ
ฮะ
มีหน้าที่คือเอาตัวเองให้มันอาบน้ำให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อย
ให้เขาไปอาบน้ำเหรอ
แล้วก็
หนูจะไม่เหงาเหรอ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวให้หนูไปก่อนพี่พีก็ค่อยอาบ หนูออกไหม โอ้ย
<laughs> ดูฝุ่นเนาะ เอาปักปักปัก เอาปักค่ะ
ต้องกวาดก่อน
ไม่เดี๋ยวดูด
กวาดแล้วถูด้วยอีก
เสียงมันจะดังนิดนึงนะครับ แม่บ้านมือใหม่ ไปทำงานวันจันทร์ครับอาทิตย์นี้ลากลับมาจากฮ่องกงแล้วก็ลา ใช่มาลองใช้ชีวิตคู่
อย่าพู
ฮ่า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 
ด อยู่เฉยๆ โอ้โห
เพราะเขารู้สึกว่าเขาทำงานบ้านเก่งเขาไม่ให้เราช่วยเลยฮะ นี่มันแม่บ้านตัวอย่างนี่นา <laughs> นะฮะมายิ้มให้ทุกคนหน่อย บอกว่าทำงานบ้านมีความสุขจังค่ะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> ผมทำอะไรอ่ะ ยิ้มหน่อยสิ
เหนื่อยอยู่
พร้อม ฮะอะไรเหรอ
ไอ้ดำๆที่หนูเล่นเมื่อคืนทำไมมันกระจายเต็มห้องไปหมดเลยอ่ะ
ก็ใช่ก็หนูเล่นเมื่อคืนแล้วหนูถูกไงมันก็เอา
ไม่ดี
ขออนุญาตปิดเสียงเหรอเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้
ไม่เอาแล้วฝุ่นมันฟุ้ง
เอาเขาทำให้ไหม มา
อันนี้ไม่ทำไม่อันนี้แล้วพี่ถอดปลั๊กหนูจะเอาอันนี้ทิ้ง
ถอดปลั๊กอะถอดปลั๊กเอาอันนี้ ได้
คือมันไม่ดี
มันไม่ดีไม่
คือมันร่วงเพราะว่าเราไม่ทิ้งขยะไง
อ๋อ
นึกออกไหม
อ๋อมีตัวกรองเหรอคุณ
ทีดีนะหนูล้างหนูถูแล้วตรงเนี้ย อุ้ย
อุ่นเยอะมากวันนึง
พอไม่ต้องเคาะแล้ว
แล้วผมมองไปไหม
เพราะตั้งแต่ซื้อมาหนูไม่เคยล้างเลยไง
เทหมดแล้ว
อะ ไม่เอาเราไม่ดูดแล้ว เก็บ ลูถูเอาเหอะพี่พีจริงๆฝุ่นมันฟุ้งแล้วเมื่อกี้หนูเพิ่งทำไอ้ตรงผ้าปูที่นอนไปเมื่อกี้อ่ะ
แล้วไงต่อ
ฮะ
แล้วไงต่อ
มันก็เลอะไงแล้วฝุ่นมันฟุ้งไง
โมโหแล้วเหรอ แม่บ้านโมโหแล้วเหรอ
เออนี่ไม่ work
นึกถึงอะไรรู้ไหม นึกถึงแม่ชินจังอ่ะจริงๆหนูเหมือนมิซาเอะเหมือนกันนะ
นี่ไม่ work คือเมื่อไหร่พี่จุ๋มกับพี่เก่งจะมา
<laughs> ทำไมอย่างนั้น แล้วถ้าเรามีลูกนะก็เหมือนที่หนูต้องออกไปรับลูกด้วยเป็นเหมือนแบบไป
โหจะบ้า
รับชินจังอ่ะ
จะบ้า แก้มบุ๋มจะเป็นบ้า
ตอนรู้จักกันหนูแรกๆตอนเช้ามาที่เขาโทรหาหนูเขาถามหนูว่าหนูทำอะไรหนูบอกว่าหนูดูมารุโกะ
ใช่มันหนูชอบมารุโกะ
ตลกมากอ่ะแล้วแบบแบ๊วมากคือรู้จักกันแค่ไม่ถึงเดือนแล้วตื่นเช้ามาผู้หญิงที่เราจีบทำอะไรตื่นเช้ามาดูการ์ตูนมารุโกะ
แมวป่ะ
แล้วก็เปิดกล้องให้ดูด้วยว่าเหมือนแบบนี่ไงดูมารุโกะอยู่ค่ะพูดเพราะด้วยนะตอนนั้นอะ <laughs> หลอกมาก
ช่วยไม่ได้เธอพลาดแล้วพี เธอกลับลำไม่ได้แล้วดู
ใช่แต่งงานกับหนูแล้วด้วย
ใครเอาไม้กวาดไปไว้ข้างนอก
เขาเอาไปข้างนอก เขาทำผิดเหรอ
เดี๋ยวเป็ดตกตึก ต้องปิดดีๆนะ ตอนหนูไม่อยู่ต้องปิดประตูให้สนิทนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเป็ดมันไม่เคยอยู่แบบสุข
เป็ดมันไม่ทำอะไรหรอกนอกจากนอนเชื่อเถอะ กับเขา
นอนไม่ได้แล้วค่ะพี่พีทมานอนโซฟาค่ะ
พี่พีทพลาดแล้ว
ก็ไม่ได้เราเธอเลือกแล้วพีท
เลือกใครไปนะ
แก้มบุ๋มปีดาสิทธาชัย
<laughs> แก้มบุ๋ม
ลูกเจ ยุคลูกเกลีกับพ่อเจน สลวนน้ำมันของ
<laughs>
บ้านโฮมเพจ
แต่จริงๆหนูตื่นเช้ามาหนูดูมารุโกะแบ๊วมากแบบไอ้ผู้หญิงคนนี้น่ารักดีฮะตื่นเช้ามาดูมารุโกะ แล้วมันเป็นยุคเราแบบหนูชอบมารุโกะค่ะ บุ๋มบอกว่าผมชอบมารุโกะแล้วแบบเขาจำได้ไงไม่รู้ จริงๆตลกอ่ะ
เราปัดทุกคนเราควรหวี ยกเท้าขึ้น
อะค่ะค่ะ
เราควรปัดมันมาข้างนอกถูกไหมคะ ใช่ไหม
แม่
อย่างนี้ปะ
หนูเป็นแม่บ้านตัวน้อยอ่ะ
ใช่ไหมเราควรต้องกวาดออกจากห้องนอนเนาะ
ใช่เราควรต้องกวาดออกจากห้องนอนค่ะให้มันไปรกข้างนอก เหมือนเวลาเรามีแมลงในห้องนอนอ่ะ เราก็จะปล่อยมันออกไปข้างนอก ให้มันอยู่ที่ห้องรับแขกแทน <laughs> แม่บ้านสวยจัง แม่บ้านแบบนี้จ้างแพงไหมคะ
ล้านหนึ่ง
โอ้โหแพงขึ้นอีกแล้ว
อัพค่าตัวแล้ว ถูกไปเหนื่อย รับรองจะเก็บให้เนียบเลย ไม่ได้อ่ะหาเงินได้เยอะกว่าเดิมไม่เอาไม่เอา ยังไม่รับงานนี้ค่ะ
<laughs> มีสะเอะ
นั่นเราต้องถูห้องนอนก่อนไหมทุกคน
พี่จุ๋มมาครับเดี๋ยวเย็นนี้พี่จุ๋มมา
เราต้องถูห้องนอนก่อนใช่ไหม
ได้เราจะถูห้องน้ำได้อ่ะล้างทุกคนดูวิธีล้างม็อบนะครับ
ไปล้างก่อน
เอาไปเรียนแบบได้ ทำอะไรอ่ะ
จะเอาน้ำใหม่ไง
นี่เป็นวิธีที่ถูก
เฮ้ย เฮ้ย พี่พีชเดี๋ยวเป็ดออกมา
เดี๋ยวไปเรามาเดี๋ยวไปเรามา ถามจริงว่าใครจะนอนได้แบบเนี้ย ผมทำอะไร ดูท่าดิ
คุณซื้อม็อบใหม่ให้หน่อยเนาะ
นี่คือมันมีถังที่แบบมันบุนๆได้
ก็มันแตกไง
รอแต่ว่านี่เป็นวิธีที่ถูกต้อง
มันมีแต่มันแตกนี่ไง
เขาขอลองเหยียบบ้างสิมันเป็นไงอ่ะ
ไม่เอามันสกปรก
เอามันสกปรกมันสกปรกอ่ะมันเป็นวิธีการซักม็อบนะ จริงเหรอมีคนทำแบบนี้ด้วยเหรอ มันเป็นวิธีที่ถูกต้องนะฮะ ระวังลื่นนะหนู เอ้าเป็นห่วงอะ
หนูอายุ35แล้วนะ
แล้วยังไงต่อ
หนูรู้
ว่าจะลื่นเหรอ
จะเลิน
โอ้โหเก่งจัง
เนี่ยชีวิตสุขสบายมา35 ปี อนาคตตอนถึงเวลาแล้วเนี่ย หนูคิดไง แต่งงานมีครอบครัวสภาพมันก็จะประมาณนี้แหละไม่เกินจริง
หนูบ่นอะไรของหนูอะ